สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ NAGA Forex ของเราเขามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจนักลงทุนสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ มุมมองทางด้านข่าวสารนะครับ ที่กระทบกับราคาทองนะครับ หลักๆเลยเดี๋ยวเล่าเท้าความเมื่อวานนิดนึงนะครับ มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่แจ็คสันโฮนะครับ ก็เป็นการประชุมประจำปีนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ ในวาระที่พูดคุยกันจะเห็นได้ว่าสมาชิกของเฟดนะครับ ได้ออกมาพูดหลายๆท่านแล้วนะครับ แต่โดยรวมแล้วจะพูดไปในทิศทางเดียวกันก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยโตค่อนข้างกระโดดแรงมากนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆเลยว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาใน ในช่วงของภาวะ เชื้อไวรัส สายพันธุ์เดลต้านะครับ ที่มีระบาดอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เป็นอุปสรรคของอัตราเงินเฟ้อนะครับ มุมมองเดียวคือว่าควรจะต้องมีการพิจารณาในการที่จะทำ คิว อี tapering นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นคุณเจมส์บูราดก็ดี หรือจะเป็นท่านอื่นๆนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ในทิศทางที่น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมุมมอง หรือยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อวานมีการพูดกันเป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเป็นประชุมวันที่สอง และโดยที่ จะมีการออกมาพูดสรุปนะครับ อ่า ต่อสื่อมวลชนนะครับ ตอนสามทุ่ม คือคุณ อ่า พาเวลนะครับ เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐได้ออกมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงอาจจะมีทิศทางมุมมองสรุปที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามในส่วนของข่าววันนี้นะครับ ก็จะมี ข่าวตัวเลขของ Core พี ซี อี นะครับ เป็นตัวเลขวัดอัตราเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขหลักเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเขาอาจจะรอตัวเลขนี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวคุณพาเวลอาจจะมาคอมเมนต์อีกทีนึงได้ แล้วก็ตัว personal spending ด้วยนะครับ ซึ่ง Core พี ซี อี เนี่ยคาดการณ์ว่าออกมาแย่ลงเล็กน้อย ส่วนตัว personal spending ที่คาดการณ์ว่าออกมาแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เป็นตัวเลขวัดอัตราเงินเฟ้อทั้งคู่เลย ยังไงเดี๋ยวยังไงรอดูตรงผลลัพธ์ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวแปรที่ขับเคลื่อนราคาทองได้ค่อนข้างดีเลย มุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้ทองคำหลักๆเลยนะ เดี๋ยวผมให้กรอบของราคาก่อนนะ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ก็คือ หนึ่งแปดศูนย์แปด แนวต้านต่อไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เป็นจุดที่มันเบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็มุมมองวันนี้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเอ็นเอียง ถ้าดูในเทคนิคน่าจะปรับตัวขึ้นได้ก่อนนะครับ แนะนำให้รอย่อลงมาแถวโซนแนวรับตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แล้วดักบายขึ้นไปนะครับ อาจจะไปสอดคล้องกับ การผลการประชุมของ ธนาคารกลางสหรัฐก็ได้นะครับ ที่ผมคิดว่าคุณพาเวลน่าจะพูดเหมือนเดิม อาจจะรอดูสิ้นปีนะครับ อันนี้เป็นไปได้ หากพูดออกมาแบบนี้จริง การทำ คิว อี tapering เนี่ยสิ้นปีนะครับ ก็จะทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นไปก่อนได้ เพราะมองว่ายังเป็นมุมมองเดิมเรื่องเก่า แต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงว่าอาจจะเริ่มทำตั้งแต่เดือนตุลาหรือกันยาเลย อันนี้แหละอาจจะเซอร์ไพรส์ตลาดทำให้ราคาทองนั้นโดนเทขายได้นะครับ แต่ผมให้น้ำหนักเอ็นเอียงไปในแบบแรกมากกว่าเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสอดคล้องในทางเทคนิคก็คือราคาทองเนี่ยอาจจะเก่งขึ้นได้นะครับ ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งคนน่าจะมองในมุมมองของ conservative ของประธานธนาคารกลางสหรัฐ เพราะว่าจะไม่ค่อยทำอะไรที่บุ่มบ่ามนะครับ ยังไงน่าจะเป็นคงแล้วก็รอดูท่าทีไปก่อนนะครับผม ยังไงกลยุทธ์วันนี้ก็รอดัก buy นะครับแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ส่วนแนวรับนะครับส่วน stop loss stop loss นะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ลงมานะครับส่วนฝั่ง sell ถ้าท่านอยากจะเข้าจริงๆ รอไปแถวโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ขึ้นไป เริ่มดักฝั่ง sell ได้ แต่ฝั่ง sell จะ stop loss สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่แนะนำว่าฝั่ง sell เนี่ยต้องเข้า volume น้อยกว่าฝั่ง buy นะครับผม มุมมองตามนี้เลยครับ
ขอบคุณอาจารย์หมีด้วยครับ สวัสดีครับ